สวัสดีครับ วันนี้มาชวนทำเมนูข้าวไข่ขยี้หมูสับพริกเผาอร่อยๆกันครับ นี่เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงไปในกระทะครับ จากนั้นนำหมูบดลวกนะครับ ลงทำการผัดคลุกเคล้ากับน้ำมันนะครับ หมูบดลวกนี่ผมจะลวกใส่ผงปรุงรสไปแล้วนะครับ ตอนลวกนะครับทำให้หมูมีรสชาตินะครับ ขั้นตอนต่อไปให้ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะครับ น้ำพริกเผาอันนี้ผมซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เป็นน้ำพริกเผาขวดเล็กๆนะครับ นี่สามารถซื้อมาติดบ้านไว้ได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีเนี่ย มีอันนี้ติดบ้านไว้สะดวกในการทำเมนูผัดมากๆเลยครับ อันนี้เบาแก๊สมากเกินไปนะครับ แก๊สดับเลย หรือว่าถ้าใครบ้านอยู่ใกล้ตลาดสามารถไปซื้อน้ำพริกเผาที่เขาขายอยู่ที่ตลาดได้เลยนะครับ ที่เขาจะชอบโปะไว้เป็นแบบพูนๆเป็นภูเขาอ่ะอร่อยนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำการตักหมูสับผัดพริกเผาเนี่ยพักไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูไข่กัน ขั้นตอนต่อไปให้ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปในกระทะนะครับ วันนี้ผมใช้ไข่ไก่2ฟอง จากนั้นก็ทำการเกลี่ยไข่คนๆแบบนี้นะครับ ให้เป็นลักษณะของไข่ขยี้นะครับ นี่เพื่อนๆสามารถดูตามคลิปของผมไปได้เลยนะครับนี่ผมก็ไม่ได้ทำด้วยวิธีที่ยุ่งยากอะไรนะครับ ใช้ช้อนเนี่ยคนไปคนมาแบบนี้นะครับ รอไข่เขาเซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการคนต่อนะครับ แบบนี้เลย นี่ลักษณะจะเป็นข้นๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอไข่เซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะ ตอนนี้ไข่ก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราเทหมูสับผัดพริกเผาเนี่ยลงไปแล้วก็ทำการคลุกเคล้านิดหน่อยนะครับ นี่ให้ตัวหมูเนี่ย เกาะติดกับไข่นะครับ และโรยต้นหอมซอยลงไปครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยปิดเตาได้เลยครับนำมาราดบนข้าวสวยร้อนๆแบบนี้เลยนะครับ โหหน้าตาน่ากินมากๆ กลิ่นหอมมากๆเลยครับ ผมไม่ได้ปรุงรสอะไรเพิ่มเลยนะ ใช้แค่น้ำพริกเผาอย่างเดียวนะครับ เพราะตัวน้ำพริกเผาเนี่ยมีรสชาติอร่อยอยู่แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับข้าวไข่ขยี้พริกเผาหมูสับนะครับ นี่เป็นเมนูที่มานำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงจะถูกใจทุกคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบ ลองทำตามดู ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ